แล้วก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยเนาะในคลิปนี้เราก็จะพาคุณเอ่อพาคุณผู้ชมเนาะได้มาทำการเพิ่มยอดวิวให้กับตัวคลิปเรียวใน Facebook ตัวเองกันสำหรับใครเนาะที่ไม่ค่อยมียอดวิวในคลิปเรียวแบบนี้เลยเนาะแล้วอยากจะเพิ่มยอดวิวหรือว่าอยากให้มียอดวิวในคลิปเรียวเพิ่มขึ้นมาเยอะๆเพื่อเปิดการมองเห็นด้วยลองมาดูและทำตามกันได้ง่ายๆเนาะโดยวิธีขั้นตอนแรกก็จะง่ายเพียงให้คุณผู้ชมได้เข้ามาในตัวเว็บไซต์อันนี้เดี๋ยวจะมีการแปะลิงก์และทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนใต้คอมเมนต์หรือคำอธิบาย คุณผู้ชมสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อที่จะใช้งานทำตามกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เนาะ เมื่อได้เข้ามากันแล้วในตัวเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อและสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกดแอร์กันมาก่อนได้ในตรงด้านล่างนี้ โดยถ้าเราได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างประวัติการสมัครสมาชิกเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เนาะให้กับเราได้กดเข้ามาเพื่อที่จะสมัครสมาชิกกันได้ง่ายๆ โดยให้ทำการกรอกหัวข้อและข้อมูลตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้กันไปก่อนเนาะหรือว่าใครที่มีบัญชี Google ที่คลิกที่ตรงด้านบนนี้เพื่อสมัครผ่านก็สามารถที่ทำการกันได้ และสำหรับเผื่อใครอาจจะมีบัญชีกันอยู่แล้ว หรือว่าจะลงชื่อเข้าใช้งานหรือสมัครกันเสร็จแล้วจะกดที่ตรงด้านล่างนี้ก็ได้เนาะเพื่อที่จะย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานในตรงส่วนด้านนี้ อ่าแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยเมื่อเราได้เข้ามากันแล้วที่ตรงเว็บไซต์เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็ได้เป็นแบบนี้โดยมีหัวข้อและหมวดหมู่บริการให้เราได้มาทำการและใช้งานมียอดเงินกันด้วยอยู่ตรงด้านบนนี้เนาะให้เราได้มาสั่งซื้อทำการต่างๆตรงด้านนี้กันได้ และเผื่อใครที่เข้ามาใช้ในตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรกกันเนาะเราอาจจะไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดกันไปแล้ว ให้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันก่อนก็ได้ที่คำว่าเติมเอ่อที่คำว่าเติมเงิน อ่าโดยถ้าคุณผู้ชมได้คลิกเข้ามากันได้แล้วที่ส่วนหัวข้อตรงด้านนี้ก็คือเติมเงินเขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เนาะให้กับเราได้เข้ามาเพื่อเติมเงินกันได้ง่ายๆ แล้วก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปในคำว่าช่องทางกันได้เนาะแล้วเขาจะมีช่องทางในการเติมเงินขึ้นมาให้เราได้เลือกแบบนี้เลยในการเติมเงินสามช่องทาง ไม่ว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทุกธนาคารหรือ True Money Wallet หรือคริปโตหากพอเรารู้จักและสะดวกช่องทางอะไรเลือกกันได้เลยในสามช่องทางนี้แล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะ และเผื่อใครอาจจะมาเติมเงินกันเสร็จแล้วหรือว่ามียอดจริงๆอยู่แล้ว จะให้กดย้อนกลับมาที่ตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เพื่อที่จะใช้งานก็สามารถที่จะย้อนกลับมากันได้เลยเนาะ อ่าโดยวันนี้เราต้องการจะมาเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปวิดีโอของ Facebook ตัวเอง ให้คลิกเข้าไปในตัวเว็บที่ตัวแพลตฟอร์ม Facebook เนาะแล้วเราก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปเลยนะว่าเราต้องการจะเพิ่มหัวข้ออะไร โดยคลิกเข้ามาที่ตัวหมวดหมู่กันเลย แล้วก็เลื่อนหาดูกันเลยหมวดหมู่ที่ต้องการจะเพิ่ม อย่างเพิ่มยอดวิววิดีโอจะอยู่ตรงด้านล่างนี้อ่าเรากดคลิกเข้าไปกันได้เลย และทีนี้ให้เลือกกันต่อเลยที่ตัวบริการหรือให้เลือกบริการที่จะเพิ่มยอดวิวของเราเนาะเพิ่มยอดวิวของคลิปเรียวจะอยู่ตรงนี้ให้กดคลิกเข้าไปกันได้เลย เมื่อเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่บริการประมาณนี้ ทีนี้ก็แค่ให้เราได้กดย้อนกลับมาเนาะในตัวของเว็บไซต์ในตัวของคลิปเรียวของเราเพื่อทำการขอลิงก์เราจะขอเลือกเป็นคลิปนี้เลยเนาะอ่ะก็ได้ไปยอดวิวที่ศูนย์กดคลิกเข้าไปเลย แล้วกดไปที่สัญลักษณ์แชร์เนาะพอได้ขึ้นหน้าต่างประมาณนี้กดคัดลอกได้ลิงก์ตัวคลิปเรียวกันแล้วนะประมาณนี้ทำเหมือนกันเลยทั้งมือถือและคอมแล้วนี้ให้ย้อนกลับมาตัวของเว็บไซต์เพื่อลิงก์มาวาง ได้วางลิงก์กันแล้วทีนี้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม อ่ะขั้นต่ำอยู่ห้าร้อยแล้วก็ใส่กันไปเลยเนาะ เมื่อได้เสร็จจากนี้ก็จำนวนได้แล้วทีนี้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้ อ่าเพียงเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการเสร็จสิ้นกันไปที่เรียบร้อยประมาณนี้กันแล้วเนาะในเมื่อสั่งซื้อกันเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะรอไปก่อนได้เลยหรือว่าใครเนาะที่อยากจะเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนก็ได้ได้คำว่าประวัติการสั่งซื้อ โดยการที่ได้เข้ามาเช็คดูกันแล้วและตัวออเดอร์เขาจะมีเป็นการแจ้งบอกประมาณนี้กันเลยนะว่าเราดำเนินการหรือว่ากำลังดำเนินการหากว่าเข้ามาเช็คดูกันแล้วและตัวออเดอร์มีการยกเลิกหรือว่ามีการขัดข้องเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้ด้วยที่คำว่าตั๋ว หากว่าคลิกเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้เขาก็จะเป็นหน้าต่างให้เราได้เข้ามาไว้เนาะในการแจ้งปัญหาหรือติดต่อสอบถามปัญหากันได้ง่ายๆเข้ามากันแล้วเพียงแค่พิมพ์หัวข้อและข้อความไปตรงด้านล่างนี้หากเกิดมีปัญหาขัดข้องยังไงแบบไหนเข้ามากันแล้วก็พิมพ์กันไปเลยแล้วให้กดส่งหัววิธีนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแก้ปัญหากันได้ง่ายแล้วหรือใช้มีรูปภาพเนาะหรือว่าแชร์รูปภาพไว้จะเนี่ยไปส่งให้แอดมินได้แก้ก็กดที่ตรงด้านล่างนี้กันได้เนาะ อ่ะแล้วเผื่อใครอาจจะเข้ามาใช้งานกันแล้วในตัวเว็บไซต์อาจจะไม่ได้มีปัญหาระหว่างห้องสั่งซื้อใช้งานทำตามปกติกันไปแล้วอยากจะลองย้อนมาดูยอดเนาะให้กดกลับมาดูกันได้เลยที่ตรงโพสต์นะว่าตอนนี้จะมียอดไม่ใช่โพสต์เนาะไอ้มาดูในคลิปเรียวเลยเนาะว่าตอนนี้จะมียอดวิวกันมาบ้างหรือยัง ที่ในตอนนี้เนาะยอดวิวของคลิปเรียวที่เราทำการไปก็เป็นคลิปนี้เนาะอ่ะจะมียอดวิวของเดิมอยู่ที่ศูนย์กันเลยเรามาลองนี้หน้าจอเอ่อหน้าจอดูพร้อมๆกันเลยว่ามันจะมียอดวิวกันไปบ้างไหม อ่ะลองดีดูเนาะ อามันจะยังไม่ขึ้นมาทันทีเนาะเพราะอย่าเพิ่งรีบร้อนหรือว่าตกใจกันไปเพราะว่าในการสั่งซื้อบางทีเขาจะมีการทยอยขึ้นมาบ้างหรือได้บางครั้งพอสั่งซื้อกันไปแล้วอาจจะต้องรอเวลาสักครู่หนึ่งถึงเวลาเขาจะขึ้นมากับเราครบทีเดียวก็คอยดูกันไปก่อนได้เนาะสักครู่ไม่ต้องใจร้อนแต่ถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหรือไม่ให้คลิปวิดีโอมันยาวไปเราก็จะตัดภาพไปให้ทันทีจะให้มันขึ้นเวลาหรือขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ อาเราก็ได้ย้อนกลับกันมาจากเมื่อกี้แล้วเนาะที่ได้ทำการสั่งซื้อแล้วนะเมื่อสักครู่ตอนนี้ยอดวิวในตัวของคลิปเรียวของ Facebook เราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยประมาณนี้กันแล้วเนาะจากเมื่อกี้ของเดิมกันเลยมีอยู่แค่ประมาณหนึ่งเองก็คือเราดูอยู่คนเดียวเนาะแต่ตอนนี้สั่งซื้อกันไปห้าร้อยก็เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าร้อยสองไปที่เรียบร้อยประมาณนี้กันแล้วเนาะอ่ะก็นี่เลยและแถมวิธีขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงกันเลยด้วยหากว่าใครที่เข้ามารับชมกันแล้วเกิดสนใจที่จะเข้ามาทดลองใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำตามให้กดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ได้แปะไว้ให้เพื่อทดลองใช้งานทำตามกันได้ง่ายๆเนาะหรือสนใจที่จะใช้งานหัวข้อเพิ่มเติมยังไงก็ให้เข้ามาแล้วก็เลือกใช้งานหัวข้อเพิ่มเติมกันได้เนาะในตัวของเว็บไซต์ที่มีหน้าต่างแบบนี้และสำหรับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยจะขอฝากกันไว้ที่ไว้ที่นี้หากในวันนี้มีการพูดผิดอะไรไปบ้างหรือว่าทำอะไรพลาดไปบ้างก็ต้องขอโทษกันด้วยหรือจะพูดไม่เข้าใจยังไงก็ต้องขอโทษกันด้วยแต่ถ้าดูกันแล้วและเข้าใจและรับชมจนจบตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วใครได้เข้ามาดูจนถึงตอนนี้ในวันนี้ก็ขอบคุณนะ